ชะตากรรมมนุษย์เงินเดือนตอนลาออกทุกเดือน
เตรียมใบลาออกรอเลยค่ะ งานเยอะเงินน้อย โบนัสด้อยสวัสดิการเดี้ยงหนี้ก็บาน เงินเดือนไม่พอจ่ายดอก ฉันจะไม่ยอมเป็นทาสคุณอีกแล้วค่ะบอส เดี๋ยวก็รู้
เสียใจด้วยคุณไม่ถูกรางวัล สมน้ำหน้า
ไม่ลาออกก็ได้
ซวยแล้ว
นี่แหละชะตากรรมของมนุษย์เงินเดือน ลาเจ้านายได้แต่ลาเจ้าหนี้ไม่ได้
ให้ปลาช่วย
ช่วยยังไงอะ
ช่วยบริหารจัดการเงิน ให้มนุษย์เงินเดือนเป็นมนุษย์เงินดีไงครับ นี่เลยสินเชื่อบุคคลไทยเครดิต ดอกเบี้ยต่ำสุด 9.99% นานสูงสุด 5 เดือน กู้ได้สูงสุด 2 ล้านบาท ใช้สตางค์อย่างมีสติกันนะครับ
ค่ะ
สินเชื่อบุคคลไทยเครดิต ช่วยชีวิตมนุษย์เงินเดือน